ข่กูเหรอ
ไม่มีไข่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ กูเห็นไข่แหละแต่บอกว่าไม่มี
ไม่มี
ปลามันไปประชุมแล้วผมว่า
ไม่มีไม่
Sorry ass D J.
โยทราบสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดครับวันนี้บังเอียดก็อยู่กับช่องถ้าโลกนี้ไม่มีปลากัดเหมือนเดิมครับ โอเค วันนี้เราอยู่กับน้องอะไรครับ
อิมรอนครับ
น้องอิมรอนนะครับไม่ใช่อิมหลอนนะ
อิมรอนครับ
นี่เราอยู่กันที่ไหนครับ
อ่าอ่าถ้ำเสือครับ
ถ้ำเสือถ้ำเสือนี่มีปลากัดไหมครับ
มีครับ
มีครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีไหม คุณครูบอกว่ามีไหมครับคุณครู
Let's go มีมีครับบอกมีใช่ไหมลูก
ถ้ามี
โอเคมีเดี๋ยวไปบุกเลยบางอย่าง
โอเคไปกันเลยครับผม
ไปกันเลยครับ
let's go เราจะใช้เวลาในการเดินสองวันนะครับไปที่แหล่งเพราะว่าเราจะอยู่ตรงนี้จอดรถที่ตรงนี้ใครจะไปตรงนี้ก็ไปตรงนี้แล้วไปตรงนี้ครับผมไปเลยครับ
กาส
ลูกชื่ออะไรครับ
รันตุกิปนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่คนนู้นคนนู้น
ลูก อ๋อลูกชื่ออะไรลูก
อิมรอนครับอิมรอนครับ
ไปครับไปครับบังอิมรอน มาดูว่าบังอิมรอนจะเป็นอิมรอนหรือเปล่าครับเอาชะมาหนึ่งอันบางนั้น
สีอะไร
สีอะไรก็ได้ครับ
นั่นน่ะ
ไปครับ
มีรอยคนจับอยู่นะบางที
ไม่ใช่มีรอยปลากัดเหรอ อ๋อบางนั้น มีเจ้าถิ่นมันทักทายเลย
น่ามีฟองแล้วมึงเห็นนะจริง
หน้าพองเหมือนกันรู้หมดกู
ไม่ใช่น้ำลายผมแม่
อ๋อ ไปทุกคนเดี๋ยวไปสำรวจหมายดูบางอย่างไล่ทงว่าหน้าตัวใหญ่นะกูนะ
ไปถึงพักกันเหรอ
บ้องหลา บอกกูแหลงเกี้ยเพราะบ้องหลาบางอย่างแหลงไง มาดูทุกคนว่าใครพบก่อนเพื่อน มีวอร์ดกู มันเหรอ เราต้องหาฟองก่อนนะว่า บางนั้น
มีลูกมีลูกมีลูก มีลูกบางอย่างน่าจะมีปะถ้ามีลูกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเราหาฟองนี้เราได้จะปะ ปังเปียจากเป้งน้ำพืช โอ้ยตักแรกของเรา ตัวใหญ่ไหมมัน ฮะ โอ้โหครูตักทีห้าตัว ตักทีห้าตัวเลยครูเหรอ จริง นี่มึงไงตักทิ้งได้ห้าตัวเลยนี่ โอโลคู่เขียวปืด ปากยักษ์ ทุกคน ตรงนี้คือแบบเด็ดมากทุกคน ตักทีหนึ่งเสียตัวเลยทุกคน ดูจากร่องแล้วเออ ดูจากหมายแล้วทุกคนอันนี้เลยนะ คือแบบน้ำน่าจะลึกมากมึงเห็นปะ บางรัน น้ำน่าจะลึกมาก จริงเหรอ อะไรนะ ให้มึงเห็นลงไปว่าเลย สุดจริงเลย เอฟ ซี มึงเห็น
ว่าไม่มีอยู่เลย
อะไรนะ
ว่าไม่มี
มึงเห็นว่ามีมึงเห็นได้หลายตัวแล้วเบอร์ จริงไหนของนั้นได้แล้วจริงเหรอ ไม่นี่เห็นได้ประกาศหลายตัวเลยเดียว โอ้หลอกบางรันเนี่ยมาได้มาแล้วตัวนึง ได้ตัวเล็กเบอร์บางรัน ได้แล้วตัวเล็ก ไม่สวยดี สวยไหมบางรัน
บางที
นี่ทุกคนปลากิมด้วย ปลากิมกับปลากัดมันอยู่ด้วยกันได้นะ
จาก
เขาอ้อมไปทางนู้นไหมบางรัน
จากนะครับ
ใจเย็นครับบางรัน
ไม่มีฟองเลยอ่ะ
มีฟอง แต่ไม่ใช่ฟองปลากัดนะ น่าเป็นฟองอะไรไม่รู้
นี่พอมากัดนะ
ฟองปลากัด นี่คือหมายเด็ดของน้องเขานะครับ แต่ไม่ใช่เด็ดของเรานะ ฮ่อเห็นพวกฟองแล้วมัน ทุกคนเห็นพวกฟองปลากัด จริง
ไหนเพิ่งก่อน
นัว
เอาใจก่อน
นั่นน่ะ
จริงไหมไม่เห็นปะ
นั่นน่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะเห็นยัง
เดี๋ยวได้รับผมก่อน
นั่นน่ะ เห็นยังนิดเดียวมึงเห็นก็ยังเห็น ถ่ายเห็นไหมไม่เห็นเนาะ
กินหางใบโพธิ์มึงเหยียด
นี่บางเหียดเจอฟองปลากัดกู มาดูอ่ะ แต่ว่าเราให้ครูจัดการให้ถ้าบางเหียดตักไม่ถึง
ไม่ลึก
ไม่ไม่ไม่จริงให้ครูตักให้เพราะว่ามัน เดี๋ยวให้ครูตักให้ทุกคน เราอยากรู้ว่ามันเป็นพ่อพันธุ์ที่สวยหรือเปล่ามาดู
แต่ผมไม่ได้
ผมโทษครู หมายรับอีกเรา
ไม่แล้ว
อ๋ออ๋อใช่เออหมายรับจริงอะเพื่อนไม่บอกหน้ากู อันน่ะวด
โอ้
อ่าวดประกาศแน่นอนอันนั้น
กูลงมาได้
แต่ว่าถ่ายไม่เห็นแต่ว่าผมตักไม่ถึงครูตักถึงไหม เดี๋ยวให้บางอันดึงแขนแล้วครูตัก
ลึกไหม
ไม่ลึกครูลองเลย
และคนที่ดึงอ่ะ
ครูเอาขาลงไปได้ตรงนั้นใช่
ผมมีลงยังไรครับ
แล้วครูก็ตัก ใช่ โอเคครูตักถึงไหมครับ
เดี๋ยวเร็ว
ครูอย่าให้พลาดนั่น
มันน่านี่เลยกู
อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
จัดจัด
ถ้าพลาดผมโทษครูนะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลึกแบบมึงเนี่ย
ไม่เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวพอครูช่วยแหละเดี๋ยวก็ลงมาเลยเดี๋ยว
เนาะ
มีไข่ไหมเอาเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีตักก่อนเนี่ย
ถ้าเราบอกว่ามีเดี๋ยวพวกนี้มันด่าไม่มีครูเหรอ
เดี๋ยวดูดูก่อน ไหนวอร์ดวะนี่เนี่ย
ฮะเนี่ยไม่มีใครครูเหรอ
ไม่มีไข่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ กูเห็นใครแหละแต่บอกว่าไม่มี
ไม่มี
ปลามันไปประชุมแล้วผมว่า
ไม่มีไม่ประชุมบางเอียด
ระดับครู
นี่ไง นี่
<laughs> หนักเลยครับ <laughs> มึงนั่น
ไม่เหี้ยเลย
เอ้ ยนู่น
ครูครู
หัวเลย
อ่าไอโชยังอุ้ยได้มาเว้ย ดึงจัดอะ นั่นนะทุกคน ได้แต่เมียมาแต่พูดไม่ได้คู่สองเลยนะ ครูอย่าให้ตันลงจมยังไม่จมดีนะ นี่เดียวมึงเห็นตักตรงนี้ได้กูหมดเลยครูมาเลยอะ ประกาศประกาศ จริงจริง เนี่ยตรงนี้ครูจริงมึงเห็นตักได้หลายตัวเลยตรงนี้ มึงนั่น จริงมึงเห็นตักตรงนี้ได้ตัวตรงนั้นเลย
นี่แหละด้วยตัวอะไรมัน
ใจเย็นดี ตรงนี้มันลงลงเลย เราตักให้ได้ตัวน้ำปื้ดโชว์ครูทีที่ นี่ครูเลยอ่ะอืม
อุ้ย
จริงอืม
เฮ้ย
อันประกาศบ้านผมเรียกประกาศ
อุ้ย
ประกาศ
เนี่ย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 
เน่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 
ไม่ใช่ปลากัดยังไงนะครับปลากัด
ปากาดเก่งครูบอก
โอ้ย
อะไรมัน
นี่แต่ลูกมันอ่ะ ป้ามันไปไหนอ่ะ
อ๋อเนี่ยได้ได้เนี่ย
ไปนอนเลย
มากินเยอะมาก
ไปเรื่อยไง
ปลาไปประชุม บังเอียดมาเองด้วยนะเนี่ยบังเอียดร้อนเหรอ มาดูดิ ว่าบังเอียดจะได้ตัวเด็ดหรือเปล่า โอ้โหปลากิมทั้งนั้นเลยเนาะครูเนาะ นี่ถ้าเรามาจับปลากิมนี่คือเราสมหวังเลยนี่ก็เรียก ปลากัดก็เยอะจังนี่แต่ว่า ปลากัดก็มีแหละบางนั้นเลยแต่ว่า เขาเรียกว่าหมายลับไอ้ตรงนี้ ใช่ไหม พวกนี้มันจับกลางๆเพลไหมครับครู ผมสรุปให้เลยนี่ว่าที่นี่ ปลากัดสวยมาก ครูไม่พบเลยตรงนี้ ไม่เบื่อไม่เบื่อ เดี๋ยวเราตามหาให้พบไม่ได้ ระดับบางเหยียดมาเองต้องพบอยู่แล้ว นั่นน่ะ น่ะ ใช่ใช่ มาดูก่อน บางเหยียดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย มันอยู่ตรงเด ไม่แน่นะทุกคนเออ มันอาจจะตั้งพวงอยู่แถวนี้ก็ได้ อุ้ย นี่ทุกคน น่าจะเจอน่าจะเจอ อืมปลากิมเป อืมปลากิมเปทุกคนดู สรุปไม่เลยนะ กล้าใครอยากมาก็มาที่ได้ แต่ว่าบางเห็นว่า ไม่มีปลากัดให้จับนะครับ สรุปผลงานบางยิมรอน สรุปว่าแหล่งนี้เป็นไงครับ
ต้ม
ต้มสวยจะเพียงเพ่งชัดเจนเลยตรงนี้มาก ครู น้องก็บอกเฉลยมาแล้ว ต้ม ชัดเจนดีมากแล้วมีลายหมายรับอื่นไหมครับ
มีแต่เพื่อนไม่บอกที่อ่ะ
อ๋อสรุปว่าเป็นหมายรับจริงๆครับครู เจอใหม่คลิปหน้าเราจะจะโดนต้มอีกหลายๆคน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ว่ามันตัวเล็กแล้วก็มีแต่ตัวเมีย
สวัสดีครับครู ครูโดน โดนต้มไหมครับ
นะครับ ไม่เป็นไรครับเล็กเราคือเรามาสำรวจ
ใช่ครับเรามาสำรวจไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณครับน้องอิมรอนครับ
ครับผม